อืม
มาทางนี้ เนี่ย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 มาทางนี้
เออเดี๋ยวมันข้ามไปเนี่ย
มาอ้อมมาสิเดินอ้อมมา
ไม่เอาไม่เอา
เดินอ้อมมา
ทำไมโอ้ทำไมเนี่ย
เดินอ้อมมา
ทำไม
เดินอ้อมมากินทางนี้
อ้อมไปเลยอ้อมไปอย่างนี้ อ้อมไป อ้อมไปอ้อมไปอย่างนี้ อ้อมหัวพ่อไป
เอามาทางนี้
อ้อมได้ไหมอ้อมได้ไหม
<laughs>
กลัวกลัว อะไรเนี่ย
มาสิ มาทางนี้
ทำยังไงจะทำยังไง จะทำไง จะทำไง ไหนทำไง ทำไง
ทำไมหนูไม่เดินอ้อมอ่ะ มันจะข้ามไม่ได้น่ะ เดินอ้อมมา ไม่โยนให้หรอกมา
ทำไม ทำไม กินยังไงจะกินยังไงเร็ว
เอายังไงจะได้กินเนี่ย
จ้องจ้อง
มันคือมันมันมันตกลงมันยังไง
ทำไม
อ่ะ
อืมเดี๋ยวมันมันข้าม
เอาสิเอาสิ มา จะกินไหมล่ะ กินก็มาเอา แม่ไม่ให้แม่อยู่ตรงนี้
ยังไง ทำไม ทำไม ทำไม
ก็อ้อมไปสิ อ้อมไป
เนี่ยอ้อมไปอย่างนี้
เออ
เดินอ้อมไป
เขาขวางหนูก็ไม่นี่เลยเหรอ ไม่
อ้อมไปเอาอ้อมไป
เออ มันไม่ไม่ดี
อ้อมไป
ตกลงเอง
ยังไง ยังไง อยากกินเออก็อ้อมไป
เออ ก็แค่นั้นแหละ เออ ก็แค่อ้อมมาแค่เนี้ย อือหือ